จ้ะ
หอแต๋วแตกดูผลงานตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้างลูก
เออรีวิวหน่อย
โอ้ภูมิใจมากเลยค่ะ
อืม
เอาจริงๆคือ หนูอะดูหอแต๋วแตกมาตั้งแต่เด็กแล้ว เราเป็นแบบอยู่ในฝ่ายผู้บริโภคอยู่ในฝ่ายแบบคนดูแล้วชอบแล้วก็หัวเราะจนแบบพ่อด่าเคยเป็นคน
เออ
อ่าฮะ
คนนั้นดูมาหลายภาคมากเพราะฉันดูทุกภาค แล้ววันนี้ได้เล่นเป็นนางเอกเป็นผีในหอแต๋วแตก ขอพูดเลยว่าภูมิใจมากค่ะ
อ่า
เลยสร้างความ
ว่าที่
สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูเลย
ค่ะ ค่ะความสุขอ๋อโอเคใช่ค่ะความความสุขค่ะแต่ดีใจ <laughs> ดีใจก่อน
อ่าฮะ
ที่เราได้ไปอยู่ในอะไรที่มันเป็นตำนานอย่างเงี้ยใช่แล้ว
ค่ะ
เออ
ก็รู้อยู่แล้วว่าหนังเรื่องหอแต๋วแตกมันคือความสนุกความตลกความแบบน่ากลัวมาผสมกันคือ happy อยู่แล้ว
อ่าฮะพร้อม
หลายคน
อ่าพร้อมใช้นามสกุลร้อยล้าน
พร้อมมากค่ะกี่โมงดี
เออ อ่า
เออต้องต่อไปนี้ต้องเรียกว่าติช่าอะไรนะ
คือ นางเอกร้อยล้านค่ะ
อ่า
คือพูดก่อนร้อยล้านประจำเลย เป็นคนที่ชอบพูดไปก่อน
อ่า
ก่อนได้มง ก่อนได้อะไรก็พูดไปก่อนค่ะ
เออ
เป็นเป็นอ่าเป็นเลิกที่ดีค่ะ
เออ อ่าจริงๆแล้วรู้ในการแสดงเรื่องนี้เราอะไรอะไรยากที่สุดสำหรับเราเลย
อ่า
การยากที่สุดในการแสดงเรื่องหอแต๋วแตกเหรอคะ การเบิ่งตาค่ะเพราะว่าเป็นผีเนี่ยเราใส่คอนแทคเลนส์แล้วเราก็แบบว่ามีพัดลมเท่าบ้านนะพี่มาแล้วมัน
เออ อืม
blow ใส่เราเราก็แบบว่า <sighs> อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
จริงๆคือไม่ได้ยากนะคะ แค่ทำตัวทำใจให้สบายค่ะ แล้วก็พร้อมเรียกมาไหลใช้งานเราก็ acting เลยค่ะ
อ่าฮะ
แต่ปกติติช่าเป็นคนดีทำไมถึงนิ่งได้ดราม่าได้อะไรอย่างเงี้ยลูก
เออ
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 เราเป็นนักแสดงใช่ไหมลูก
ไม่เพราะว่าเราเป็นนักแสดง professional ค่ะ
เออ
เราทำได้ทุกบทบาทค่ะแต่ดีใจนะคนจะได้เห็นเป็นผีบ้าง
เออ
เพราะว่าคนปกติเนี่ยเห็นหนูแบบ
เออ
energy เยอะ พอหนูได้เป็นผี
ค่ะ
พี่เห็นไหมว่าหนูน่ากลัวได้
อ่า
คิดดูสิความสามารถอื่นๆที่คนยังไม่รู้ มันมีเยอะเหลือเกินค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะที่ได้โอกาสมาโชว์ค่ะ
พี่ พี่รู้สึกว่าผีสวยพี่ไม่รู้สึกผีน่ากลัว
มันจริงเหรอ
โกหก
หนูรับเป็นความชมนะคะงั้นนะ ค่ะ ผีสวยด้วยค่ะ
เอออ่ะจริงๆกลัวผีไหมเรากลัวผีไหม
โคตรกลัวเลยหนูกลัวผีมากค่ะ
เออ เออแล้วทำไมถึงแบบรับเล่นทำไมถึงแบบอยู่กับมันได้หรือมันไม่เจอในกอง
เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นผีเองเราจะไม่ค่อยโดนหลอก
ค่ะ
เพราะเหมือนกับว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็หนูอะตอนหนูไปเอ่อที่ถ่ายทำหอแต๋วแตก
อืม
หนูไหว้ทุกวันเลย เพราะว่าหนูมันก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรอะไรอย่างงี้ที่เขาแบบเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าหนูไม่แบบหนูไม่โอเคนะ ถ้าเกิดเราเจอกัน หนูแบบหนูหนูไม่ หนูเออหนูก็หนูพูดจริงๆหนูบอกว่าขอบคุณมากถ้าเกิดคุณจะมาปกป้องฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้อง
ดีลเรื่องที่ไว้ก่อน
say hi นะแบบไม่ไม่อยาก
เออ
say hi ฉันกลัวมากเลยฉันฉันทำงานดีกว่าถ้าเกิดฉันไม่เจออย่างเงี้ยฉันก็บอกไว้อะค่ะ
เออ ก็คือไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอเลยแบบน่าจะน่าจะจิตไม่
เออ
connect ด้วย คือเราบอกว่า
อ่า
I don't want to see you I'm sorry แล้วเขาก็โอเคอะ
<laughs> คือดิวกับผี
ค่ะ ดิวดิวไว้ก่อนไม่แต่เราก็บอกว่าขอบคือทุกครั้งที่ไปทำนะบอกว่าขอบคุณนะคะที่ให้หนูมาแสดงที่นี่ขอให้พวกเราปลอดภัยนะ
เออ
ขอให้ไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นนะขออนุญาตทำสิ่งต่างๆถึงแม้ว่าบางครั้งหาห้องน้ำไม่เจอแล้วหนูขอฉี่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยหนูขอทุกครั้งเลยค่ะ
อืม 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 อ่า
ความสามารถเราเยอะมาก
มากค่ะ
นักแสดงนักแสดงจนคนลืมไปแล้วว่าเป็นนางแบบ
จบ เธอเลือกเอาจะเป็นนางเอกร้อยล้านหรือจะเป็นนางแบบ
นางแบบ
เราคือ the winner นางแบบ
เธอต้องเลือก
รถพี่อยู่แถวไหนคะ car parking พี่อยู่ตรงไหนคะ ไม่เป็นนางแบบอยู่ค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ เค แอล เอสก็นางแบบนี่เป็นนางนี่เป็นอาชีพนางแบบนะคะเนี่ยค่ะ
เออ เออ
อ่า
แม้แต่ตอนที่เราเดินแบบเราก็แต่งเป็นผีด้วย
ก็เดินพรมแดง
เออ
gala premiere เห็นไหมคะนางแบบอยู่สมัยนี้นะคะเขาพอคนที่มีความสามารถเนี่ยเขารับได้ทุกบทบาทเลยค่ะจะเดินแบบแบบเป็นผีก็ทำได้ค่ะ
เออ
นั่นคือหนูเอง
ฟีด feedback ที่มาถึงเราติช่าอ่านยังไงบ้างได้เจอแบบยังไงบวกลบอะไรยังไงบ้างสำหรับเราที่มาถึงเรา
เออ
หนูแทบเหมือนกับตาหนูเป็นตาพิเศษค่ะ อ่านแต่ของดีๆค่ะ อะไรไม่ดีหนูข้ามได้หลุดเลยค่ะ
เขาชมติช่าว่าไงบ้าง
เขาชมว่าติช่าเล่นดี
ค่ะ
เอาจริงๆ เห็นคอมเมนต์เดียวอาจจะมีอีกสิบอันไม่รู้เขียนยังไง แต่เห็นแต่นั่นแหละ happy มากโฟกัสแต่นั้นเลยทำให้ชีวิตจะมีความสุขคือจริง
อ่า อ่า ค่ะ
ๆ แล้วว่ายังไงก็แล้วแต่หนูรู้สึกภูมิใจและ happy ที่ได้ร่วมงานได้อยู่ในหอแต๋วแตกเป็นหนึ่งในหอแต๋วแตกกับหลายๆคนนักแสดงและทีมงานที่เก่งมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิใจอยู่แล้วค่ะ it's ตำนาน
ค่ะ
you know
เอ่อได้มาแสดงให้พี่กระเทยดู
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะพูดความรู้สึกตรงนี้
ว่า happy อ่ะคือคือรู้สึกว่าเป็นหนังในดวงใจ
เออ
แล้วเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนแบบว่าอยากมา support ด้วยอะไรต่าง
อืม
ๆ ค่ะ เรารู้สึกว่าขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนูจนถึงทุกวันนี้เราก็ได้อยู่ในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาดูเยอะ
อ่า
ๆ อยากให้ happy
ดังนั้นร้อยล้านไม่เกินจริงใช่ไหมลูก
Of course not นะคะ
อ่า
แล้วก็เตรียมตัวนะคะ เป็นนางเอกร้อยล้านนะคะ ขอบอกไว้เลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปดูเยอะๆนะคะแล้วเพราะมันสนุกจริงๆ
ค่ะ
อยากให้ชวนแบบเป็นเพื่อนครอบครัวอย่างเงี้ยหนังที่มัน
ค่ะ อ่า อืม
combine ความน่ากลัวความตลกอ่ะ มันไม่ได้มีเยอะในโลกนี้นะคะ
อ่า
ต้องไปดูหอแต๋วแตกค่ะ
เออ
เป็นหนังที่เราโตมากับมันแล้วเนาะ
ถ้าร้อยล้านจะทำอะไรคิดไว้ยัง
เออร้อยล้านเธอจะทำอะไรกับ
กระโดดน้ำ
หนูอ๋อตอนอ๋อขนาดนั้นเหรอคะตอนแรก
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อยากคิดได้เผื่อเผื่อเผื่อ
คือตอนแรกไม่คือตอนแรกว่าถ้าเกิดได้ร้อยล้านทำอะไรคงจะอวดทุกวันทุกวี่ทุก
ถ้าพี่ อ่
อ่
วันไปที่
า
า
ไหนสื่อไหนก็จะตอบแต่ก็ตอบแบบนี้ค่ะเอาจริง
อ่าเออ
ๆ ถ้าเกิดได้ร้อยล้านเราก็ happy ค่ะ เดี๋ยวขอคิด
อ่า
concept อีกทีนะคะ อาจจะได้เจอกันนะคะ
ค่ะ จ้ะโอเคมีอะไรไหม
ค่ะ
thank you ขอบคุณค่ะยินดีลูก
ขอบคุณค่ะ
นะ